กี้ก็จะกินเผื่อแล้วกันเนาะ ชอบความความชอบคนมันต่างนะบางคนก็ชอบขมนะคนผู้เฒ่าผู้แก่บอกหวานเป็นลมขมเป็นยาค่ะวิกกี้ก็เชื่อผู้เฒ่าผู้แก่นะคะกินขมขมเป็นยาไปเลยค่ะ อืม อืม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  อ๋อ พี่ดูเหมือนอยู่บ้านสูงเลยครับ ใช่ค่ะพี่อยู่บ้านสูงบ้านพี่อยู่บนภูเขา ก็ไม่รู้สูงหรือหรือไม่สูงก็สูงมากอยู่นะคะมองลงไปก็ไม่เห็นใครอยู่หน้าบ้านนะ <laughs> อยู่บ้านบ้านตัวเองอยู่สูงกว่าเพื่อน พี่อยู่บนเขาค่ะลูก คนหลังเขา อืม อ้าวคุณสมพงษ์ค่ะคุณลุงสมพงษ์มาขอบคุณค่ะมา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 กินกับวิกกี้เลี้ยงฉลอง ฉลองส่งท้ายปีเก่าปีหกเจ็ดค่ะ ตำ รสเด็ด เคียงทะเลก็ต้องมา อืมอันนี้ไม่ใช่ทะเลนะมหาสมุทรก็ต้องลง โอ้โหคุณน้องค่ะพี่ไม่โตแล้วค่ะพี่มีระเบียงดีค่ะระเบียงนี่ที่นี่กฎหมายเขามีนะคะระเบียงดี ระเบียงความสูงต้องไม่ตกค่ะไม่หล่นนะคะทุกคนค่ะ อยู่ดีมีสุขค่ะที่นี่ไม่มีไม่มีเด็กนะคะบ้านหลังนี้มีแต่เด็กโตไม่มีเด็กน้อย ขอบคุณนะคะคุณยายนุ่งนาดเดี๋ยววิกกี้ก็ไปให้ขนมนะคะตอนนี้วิกกี้มือมือมอมแมมอยู่ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ เดี๋ยววิกกี้ จะเอาขนมมาส่งปีใหม่ โอ้ยเป็นโรคอัลไซเมอร์ค่ะ อายุเป็นเพียงตัวเลขไม่สำคัญ มายายไก่จ๋าคุณสมพงษ์สวัสดีนะคะ วันนี้นะคะ ไม่ได้มาบอกเรื่องอายุนั่นเนี่ย มาฉลอง ปีใหม่กันพรุ่งนี้ปีใหม่เดี๋ยวคืนนี้นะคะอย่าลืมมาเข้าดาวกับวิกกี้นะ ไปแล้วนะครับจ้าขอบคุณนะคะคนดีศรีสยาม ขอบคุณมากนะคะคุณช็อปนะคะคุณช็อป ขอบคุณมากๆนะคะที่มาให้กำลังใจวิกกี้นะคะ เอาไม่เป็นไรค่ะ คนชอบหอยก็กินหอยคนไม่ชอบก็กินอย่างอื่นนะคะคนไม่กินอะไรเลยก็ดูได้ค่ะดูได้ไม่เสียตังค์นะคะ แต่จริงๆนะมันก็ตัวโตจริง <laughs> หอยอะไร หอยอะไรหอยอะไรคะตัวโตจังเลย อืมกินไปก่อน อืมอืม เต็มปากเต็มคำ อะไรคะ ปนัดปนัดเป็นไรปนัดมาหัวแอบหัวเราะเมื่อกี้เหรอ คือประมาณว่า แล้วนั่งอยู่ให้นานที่สุดแล้วมันเริ่มหนาวเดี๋ยวได้ไปเอาผ้าห่มมาห่มนะ โอ้ คือที่น้ำมูกไหลนี่ไม่ใช่อะไรนะทุกคนค่ะลมมาได้ยินเสียงลมไหม ลมเข้ามา ผ้าห่มต้องเข้าแล้วงานเนี้ย เขาเรียกว่าเนี้ยสายลมหนาว อืม อืม อ้าวหัวก็หอย หอยใหญ่ ป้านัทสวัสดีจ้าคุณสมพงษ์จ๋าหอยใหญ่ก็มาหัวเราะ <laughs> จะว่าหัวเราะอะไรคุณสมพงษ์ยังชอบกินใช่ไหมคะคุณลุงขา อร่อยนะอวบๆเดี๋ยวจ้าสาวนิดนะจ้าคุณสมพงษ์นะคะ มากินเข้าไป ผักเขียวๆก็กินเข้าไปค่ะมีประโยชน์นะคะกินเข้าไป อืม เอาเป็นว่า แซ่บ เอาเป็นว่า หายใจไม่ทันหนาว อุ้ย เกือบค่ะ อันนี้ก็ทำเองนะคะเขาเรียกชาไทยใส่นมเยอะไปหน่อย ใส่นมเยอะๆนะคะอืม อืม อืมสวัสดีนะคะทุกคนค่ะ อืม แป๊บนึงค่ะ หนาว หนาวเป็นของตัวเอง